สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับโอสายลุยนะครับผม วันนี้ก็นี่ครับเป็นเวฟนะครับรถมอเตอร์ไซค์ เวฟ 110i นะครับ อาการของมันนะครับผม เหยียบเบรกนะครับ มาดูว่าเหยียบเบรกจะติดไหม ลองเหยียบครับ โอเค ตอนนี้สัญญาณเหมือนของไฟเบรกไม่มานะครับเดี๋ยวเรามารู้กันครับว่าทำไม หาต่อไปนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาลื้อข้างนี้ครับ ข้างสวิตช์ไฟเบรกเลยข้างล่างนี่ครับนี่ ครับเดี๋ยวเรามาลื้อดูกัน ไอ้ทำไมสายไฟเบรก ถึงไม่วิ่งผ่านมานะครับมาดูกัน นี่ครับลื้อเลยครับ เนี่ยลื้อกาบนี้ออกมา นี่ครับ รื้อกาบมาแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูตัว นี่ครับตัวเบรกข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมมาลื้อดูไอ้ตัวเจ้าปัญหาก็คือไอ้ตัวสวิตช์ขาเบรกนี่ครับ สวิตช์ขาเบรกไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ ไฟมันจะมาเส้นหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเรากด ไอ้ตัวนี้ออกมามันก็จะติดนะครับนี่ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า ไอ้สายไฟเส้นบนนี่ครับมันมาสองเส้นเลย เนี่ย ไฟมันผ่านสองเส้น นี่ครับ อันนี้มันจะเป็นไฟหรี่ นี่ครับ ไฟหรี่เส้นหนึ่ง อันนี้เป็นสวิตช์ไฟหรี่นะครับ เนี่ย แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า ไฟเบรก นี่ครับ เหมือนมันจะคล่อมกัน เดี๋ยวเราต้องมานั่งไล่สายไฟนี่ครับ เดี๋ยวเราจะต้องมารื้อสายไฟตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามารู้ว่าไอ้ตัวไหนมันคล่อมกันนะครับสายไฟ นี่นะครับไอ้เส้นนี้นะครับเนี่ย ไอ้เส้นนี้ผมว่ามันเป็นสายไฟแถบไหนสักแถบหนึ่งมันต้องค่อมกับสายนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลื้อดูกัน นี่นะครับผม ก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ เจอสาเหตุแล้วว่าทำไมไฟถึงไม่ติดนะครับ ก็ แต่ส่วนไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกกับไฟหรี่ ทำไมมันไปติดอันเดียวกันนะครับเบรกมันก็หรี่ ไม่เบรกก็หรี่นี่ครับมาดูสาเหตุกันนะครับว่าทำไม นี่ครับ ปกติไอ สายไฟตัวนี้นะครับมันจะต้อง เป็นไฟเส้นเดียวนะครับ เนี่ย ไอสายไฟเส้นนี้มันต้องเป็นไฟแค่เส้นเดียวนะครับนี่ นะครับ เนี่ย มันจะต้องเป็นไฟเส้นหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับเส้นหนึ่ง แต่ว่าของเดิมนะครับมันจะเป็นไฟสองเส้นก็คือ ติดทั้งสองเส้นนะครับแต่ตอนนี้ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็คือ ให้มันติดเส้นเดียวนะครับแล้วก็กดเบรกมันก็จะผ่านมาอีกเส้นนี้นะครับ นี่เส้นเดียว นี่ครับ ของเดิมนี่จิ้มสองฝั่งติดสองฝั่งเลย แต่คราวนี้หลังจากเราแก้ไขนะครับ ของเดิมนะครับมันจะติดสองฝั่งเลยนะครับจิ้มสายไฟเส้นนี้ก็ติดจิ้มอีกเส้นหนึ่งก็ติดนะครับ แต่หลังจากเราแก้ไขแล้วก็คือมันติดเส้นเดียวนะครับนี่ครับผมจิ้มเข้าไปเนี่ยติดเส้นเดียวนะครับ เราต้องเหยียบเบรกนะครับถึงจะติด2เส้นนี่นะครับนี่ไม่ติดนะครับเพราะผมกดคันเร่งเบรกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะกด นี่ครับ นี้ติดเส้นเดียว อีกอันนึงไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเบรกนะครับถึงจะติด นี่ครับ นี่คือว่าใช้ได้นะครับผม นี่ครับ เนี่ยถือว่าใช้ได้ ก็หลังจากแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็ผมเจอสาเหตุแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูสาเหตุนะครับว่ามันเกิดจากอะไร นี่ครับ นี่นะครับ สาเหตุก็มาจากสายไฟเส้นนี้นะครับนี่ สองเส้นนะครับ มันจะมีกำเบรกหน้านะครับเนี่ย มันช็อตครับผม ก็คือไอเนี่ยสวิตช์ตัวเนี้ยเนี่ยครับนี่ ไอสวิตช์ตัวเนี้ยช็อตครับ ก็ ผมถอดออกมาแล้วก็เอาโซเน็กนะครับฉีด แต่ถ้าเสียจริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่นี้ผมใช้โซเน็กฉีดนะครับชั่วคราว ก็คือให้ระบบไฟมันไม่ช็อตนะครับ ปัญหาหลักก็คือที่ไฟมันไม่ติดตัวหลังนะครับ ก็คือไอ้สวิตช์ตัวนี้ครับ เหมือนมันช็อต แต่ตอนนี้ผมล้างแล้วก็ใช้โซเน็กฉีดนะครับก็คือแก้ไขปัญหาเรียบร้อยใช้ได้ปกติครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไป เหยียบเบรกก็ติดปกติ เดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันนะครับว่าจะใช้ได้ไหม ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่ครับติดปกติแล้วครับผม แล้วก็เลี้ยวขวานะครับนี่ติดปกตินะครับ ปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็กดเบรกนะครับนี่ครับ ไฟเบรกทำงานปกติแล้วครับผม นี่ครับส่วนไฟหรี่นะครับแบตตอนนี้รู้สึกแบตผมอ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูว่าไฟหรี่จะติดไหม นี่นะครับ นี่ไฟหรี่ติดปกตินะครับ นี่ครับไฟหรี่ แบตมันหมดนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับโอเคครับผม ก็คือตอนนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวประกอบนะครับผม นี่ครับหาตั้งนานนะครับผม ก็ปัญหามันก็อยู่กับสวิตช์ตัวนี้นี่เอง นี่นะครับ นี่ เกิดจากสวิตช์ตัวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเตรียมตัวประกอบนะครับผม นี่ครับดูสภาพ ที่รื้อออกมา เดี๋ยวจะต้องนั่งประกอบก่อน ก็ ผลสรุปก็เจอปัญหาแล้วนะครับวิธีแก้ไขนะครับ ก็มันมีหลายสาเหตุนะครับบางทีก็อาจจะเป็นหลอดเสียนะครับลองเช็ดหลอดก่อนอันดับแรกนะครับผม ถ้าหลอดมันขาดก็เปลี่ยนแค่หลอดนะครับ <coughs> แต่ของผมเนี่ยอาการมันเกิดตรงที่ว่าไฟหรี่นะครับ เวลาเราเปิดไฟนะครับ ไฟท้ายมันจะต้องติดแล้วเบรกมันก็มาติดพร้อมกับไฟท้ายนะครับนั่นคือไอตัวสวิตช์นี้มันช็อตนะครับ ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางความรู้สำหรับท่านที่ว่าอยู่ไกลช่างนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ช่างก็เอาไปให้ช่างเช็คอาการนะครับผม สำหรับผมก็คืออยู่ไกลช่างนะครับผมก็เลยต้องนั่งทำเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นความรู้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอตัวประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมืดแล้ว ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กับโอสายลุยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอเวลาประกอบก่อนนะครับสวัสดีครับ